สำหรับวันนี้นะครับจะมาในรูปแบบเลขระวังนะครับเลขที่ควรระวังมากที่สุดสำหรับรัฐบาลงวดนี้นะครับ
สวัสดีครับผม789คลิปนี้ของผมนาย789ครับวันนี้ผมพาทุกคนไปรับชมแนวทางมาเด็ดๆจากคุณเต้ยพาเฮงงวดวันที่1พฤศจิกายน2564กันครับ เรามาดูเลยดีกว่าครับว่างวดนี้คุณเต้ยจะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
เลขที่ออกนะครับ9559นะครับ9559พี่น้อง ระวังนะครับเป็นเลขที่ควรระวังมากที่สุดณตอนนี้นะครับบอกไว้เลยพี่น้องนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับแนวทางมาเด็ดๆขอบคุณแนวทางดีๆจากคุณเต้ยพาเฮงด้วยนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราหวยเด็ด789รวมข่าวเลขดังฟังชัดกระชับทุกข่าวหวยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ